สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวผู้นำต้องทำก่อน ณ บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรองศักดิ์โอยสวัสดิ์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายพิชัยมณีลาภ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นายธนิตเลขานุกิจ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
เกษตรจังหวัด และภาคีเครือข่าย
ดำเนินการนำพันธุ์พืชผักสวนครัวที่ได้จากการสนับสนุนต้นพันธุ์ของเครือข่ายโคกหนองนา อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ร่วมกิจกรรมการปลูกผักสวนครัว ณ บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง โดยพืชผักสวนครัวที่นำมามีจำนวน สิบเก้า ชนิด ได้แก่ มะนาว ข่า ขมิ้น ตะไคร้ ผักหวาน ชะอม ผักกวางตุ้ง กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาว พริก ยี่หร่า กะเพรา โหระพา ผักแว่นแก้ว กุ้ยช่าย ผักชี และขึ้นช่าย เพิ่มเติมจากผักสวนครัวและไม้ผลที่มีอยู่เดิมจำนวน สิบเอ็ด ชนิด นอกจากพืชผักสวนครัวและไม้ผลบริเวณบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว ยังได้มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อเป็นการย่อยสลายอาหารให้เป็นปุ๋ยแก่พืชผักอีกด้วย ในการนี้นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าตนได้ให้ความสำคัญกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ความเข้มแข็งของชุมชน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารในวันนี้ เป็นการขยายผลต่อยอดจากกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน สู่การสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนต่อไป